เวลาที่จะเลือกว่าจะใช้บริการเทรด Forex กับโบรกเกอร์ไหนดี เราจะเลือกด้วยปัจจัยอะไรบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะบอกก่อนว่าเราส่วนตัวไม่แนะนำให้ใครก็ตามเทรด Forex กับ B Book Broker เลย เพราะว่านะ ถ้าเราเทรดเสียโบรกเกอร์ก็ได้เงินส่วนนั้นของเราไป แล้วถ้าเกิดว่ายังจะอยากเทรดล่ะ เราจะใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกดูบ้าง เราอยากจะให้ดู 4 ส่วนหลักๆ ซึ่งส่วนแรกอยากจะพูดถึงก็คือว่าที่เป็นพวก license แต่ license เนี่ยอยากจะบอกว่า CySEC อะเราก็ไม่ให้ค่า เพราะว่ามันคือ license ที่ก็ใช้ในไซปรัส แล้วเราเชื่อถือได้แค่ไหนอะก็เนี่ย B Book Broker ก็สามารถขอ license CySEC ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้ามไปมีไว้ก็ประดับเก๋ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเขาจะโฆษณาคุณว่าเป็นโบรกเกอร์ที่มี license อะไร คุณลองพิจารณาดีๆ แล้วก็ดูว่า license นั้นนะมันมีค่าแค่ไหน ในแง่ที่ว่าเขาจะปกป้องคุณได้มากแค่ไหน แล้วก็อันที่สองลองดูว่า spread เท่าไหร่ เทียบเป็นรายตัว instrument เลยนะ เทียบเป็นรายคู่เงินเลยว่ามันมากน้อยแค่ไหน บางโบรกอันนี้ตัวนี้อาจจะถูกกว่า แต่ว่ามันก็มีหลายๆตัวที่ตัวเนี้ยจากโบรกเนี้ยสูงกว่าอีกโบรกหนึ่งก็ได้ ก็ลองดูว่าคุณอยากจะเทรดตัวคู่สกุลเงินไหน แล้วโบรกไหนที่ให้ spread โดยเฉลี่ยแล้วมันต่ำ เพราะว่า spread อันเนี้ยมันคือต้นทุนในการเปิดออเดอร์แต่ละครั้งของคุณ อย่างที่3 commission เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็เหมือน spread แหละ มันก็คือค่าใช้บริการในการเปิดออเดอร์แต่ละออเดอร์ แต่ว่าบางโบรกเกอร์เนี่ยเขาก็จะเลี่ยงบาลี คือเขาเก็บคุณทั้ง spread เก็บคุณทั้งคอมมิชชั่น หรือบางโบรกบอกว่าไม่มีคอมมิชชั่น มีแต่ค่า spread แต่ค่า spread สูงมาก หรือในทางกลับกัน ไม่มี spread เลย ศูนย์ spread แต่ค่าคอมมิชชั่นนี่คือโหดลากเลือดก็มี เพราะฉะนั้นลองเช็คดูให้ดีว่าเขาเก็บอะไรกับคุณบ้าง แล้วก็ข้อที่ 4 ลองดูว่ากราฟเนี่ยมัน spike บ่อยไหม ก็คือต้องยอมรับความจริงก่อนว่าในวงการ Forex เนี่ยมันมี spike จริงๆ ถ้าเปรียบเทียบกับสินค้าอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์การเงินก็อย่างเช่น อ๋อ พรุ่งนี้จะมีการล็อกดาวน์ อ่ะ วันนี้ราคาไข่สูงขึ้นอย่างเงี้ย อันเนี้ยอารมณ์แบบ spike เหมือนกัน มันก็เกิดขึ้นในตลาด Forex เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นแบบเรื่อยเปื่อย เพราะฉะนั้นคุณลองดูดีๆ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดคุณคิดว่าจะอ่านรีวิวเนี่ย คุณก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันก็มีหน้าม้าของแต่ละโบรก แล้วก็รวมถึงเว็บไซต์ที่เขาทำเป็นอาชีพด้วยนะ ว่าเขารับจ้างโปรโมทอะคือรับเงินจากโบรกอย่างเงี้ย หรือว่าได้เงินส่วนใดจากโบรกอะเขาอาจจะโจมตีโบรกคู่แข่งก็ได้ เพื่อให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง เพื่อที่จะได้ตัดคู่แข่งออกไป แล้วก็ไปเทรดกับโบรกที่เขารับเงินมา มันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นลองดูดีๆ เลือกสื่อที่คุณคิดว่ามันเชื่อถือได้อะ เอาอย่างนี้ดีกว่า 4 ข้อเนาะ ดูว่า license เป็นยังไง ดูสเปรดมากน้อยแค่ไหนในสกุลเงินที่คุณอยากจะเทรด แล้วก็คอมมิชชั่นสูงต่ำมากน้อยแค่ไหน มีสเปรดด้วยหรือเปล่า แล้วก็ข้อที่ 4 ว่ากราฟมั่นคงแค่ไหน spike พร่ำเพรื่อหรือเปล่า 4 ข้อนี้ค่ะที่อยากจะให้พิจารณาก่อนที่จะเลือกเปิดบัญชีกับโบรกใดๆ